สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกๆ ท่าน ช่องพี่ Wanapa Danmark นะคะ FC พี่ก็จะย้อมหัวของตัวเองนะคะ แล้วก็พี่ก็ได้ตัดผมเองนะคะนี่ ออกตั้งยาวเลยนะคะ เพราะว่าผมพี่ยาวมากเนาะ ถ้าใครเห็นก็ผมพี่นี่ ถ้าได้หนีบหน่อยก็จะยาวเฟื้อยเลยนะคะนี่ พี่ก็ได้ตัดผมออกหน่อยๆ เนาะ เพราะว่าผมไม่หน่อยและยาวเป็นศอกเลยนะคะทุกคน นี่ตั้งแต่ข้างบนไปยันถึงล่างเลยนะคะ เพราะว่าผมมันเสียเยอะเนาะ ผมย้อมบ่อยมันก็เสียเนาะ แล้วบวกกับเราก็อายุเยอะแล้วเนาะ แล้วผมก็ โอ้โห ย้อม 2 อาทิตย์ย้อม 2 อาทิตย์ย้อมนะคะ FC แล้วมันจะเหลืออะไรเนาะ ตอนนี้พี่ก็ผสมไอ้น้ำยาย้อมผมเลยนะคะ FC เดี๋ยวพี่ก็จะใส่ย้อมผม ก็ย้อมเอาแต่หงอกนะคะทุกคน ตรงนี้มันก็เสียเยอะ ยิ่งถ้าย้อมก็ยิ่งจะเสียเนาะ พี่ก็จะย้อมแค่หงอกนะ หรือว่าแค่ผมที่ไอ้โคนผมเนาะทุกคน เผื่อมันจะติดให้พี่นะ เดี๋ยวพี่ใส่ถุงมือก่อน มันต้องทำเองนะทุกคน พี่ก็จะแบ่งจากข้างล่างเลยนะคะ FC ส่วนมากพี่ก็จะแบ่งครึ่งหนึ่งก่อน เพราะว่ามันง่าย เพราะผมพี่นี่เยอะมากนะคะ FC แบ่งครึ่งหนึ่งแล้วก็หนีบไว้เนาะ หนีบไว้แล้วก็เราก็จะมาย้อมทางนี้ นี่พี่ตัดตั้งแต่ข้างบนนี้เลยนะคะ FC เพราะว่าผมมันเสียมากเนาะ ก็ตัดออกตั้งแต่ข้างบนเลย แล้วก็จะแบ่งผมมาใส่ฝั่งนี้ก่อนเนาะ แต่ข้างหลังนี่เรามองไม่เห็นเนาะ พูดถึงนะ หรือว่าเราก็เอาแค่เชิดหน้าเนาะทุกคน เอาแค่หน้า <laughs> เอาแค่หน้ามาอวดคนอื่นเนาะ ถ้าข้างหน้าแก่นี่ หรือว่าหงอกนี่มันก็ดูไม่ดีเนาะทุกคนเนาะ เราก็ต้องย้อมแต่ข้างหน้า ข้างหลังนี่อย่างน้อยเราก็มัดนะทุกคน และเห็นเพื่อนบอกว่าข้างหลังนี่ไม่ค่อยหงอกเท่าไหร่นะทุกคน ก็ย้อมแต่ข้างหน้าเอานะคะนี่ ก็ทิ้งไว้ประมาณ 20 นาทีเนาะทุกคน นี่ถ้าทิ้งเยอะไปกว่านั้นก็อาจจะได้นะ แต่ว่าส่วนมากก็ถ้าหงอกเยอะก็ทิ้งไว้นานหน่อยนะ แต่นี่เราก็ฉีดอย่างนี้เลยนะคะ FC เนี่ยพี่ก็ฉีดเข้าไปเลยแล้วก็เอามือเขย่าเอา เพราะเรามองไม่เห็นเนาะทุกคน ถ้าจะใช้แปรงนะ แปรงมันจะหยดนะคะ FC มันจะหยดติดนู่นติดนี่เนาะ เราก็ใช้อันนี้ไปเลย แล้วก็บีบเข้าไปในโคนเลยนะคะ FC นี่ค่ะ ถูเข้าไปในโคนเลย นี่แล้วก็ค่อยปล่อยผมมาทีละหน่อยเนาะ นี่ แต่ก็แบ่งผมอย่างนี้นะคะ ก็ถ้าทำประจำแล้วก็ ไม่ยากนะสำหรับพี่เนาะแต่แค่เรา มองไม่เห็นเองเนาะทุกคนแต่ก็ช่างมันเถอะ เราก็กะว่าให้มันชุ่มๆเนาะเพราะว่ากระปุกหนึ่งก็ พอดีเลยนะคะ กระปุกหนึ่งอะ ก็ชุ่มเลยนะสำหรับหัวงอกเยอะๆนะแต่ถ้าบางคนเขางอกไม่เยอะเหมือนพี่นะกระปุกหนึ่งก็ใช้ได้2-3 ครั้งเลยนะคะ FC แต่หัวพี่นี่งอกเกือบทุกเส้นแล้วนะคะ ถ้าพูดถึงเรื่องงอกนี่ พี่เริ่มงอกตั้งแต่18 ปีนู่นนะคะ FC มันไม่ใช่ เพิ่งมางอกนะ แต่ถ้าไม่ย้อมมาแต่ว่ามันก็เป็นแค่เส้นๆเนาะแต่ส่วนมากก็จะงอกข้างหน้าก่อนเลยนะคะทุกคน นี่เราก็ใช้มือสัมผัสเอานะคะ FC แต่พี่ก็มีกระจกหลังนะแต่ก็ไม่อยากจะใช้เพราะว่าไม่อยากจะย้อมหรอกข้างหลัง มันมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่เรามอง เราเอาแต่ ใบหน้าก็พอค่ะ FC ต้องย้อมให้ชุ่มๆเลยนะคะเพราะว่ามันเหลือเยอะมากนะเพราะว่าพี่ย้อมแต่ รากผมเนาะ แต่ผมพี่นี่เยอะน่าดูแต่หัวพี่นี่ไม่ใหญ่นะหัวน้อยหน่อยเดียวมันก็ไม่เปลืองเท่าไหร่นะ นี่ค่ะเห็นไหม FC กลายเป็นผมสีเขียวไปเลยค่ะหัวเขียวเลยแหม เสือกเอาไอ้ถั่วหัวช้างมา ใส่นะคะเสียผมเลย อย่าไปคิดลองนะคะทุกคน ถ้าใครพูดอะไรมาน่ะอย่าไปเชื่อ 100% เหมือนพี่นะคะ FC เสียผมเราเลยนะต้องพี่ก็ย้อมเองอย่างนี้แหละค่ะ คนเดนมาร์กเขาก็ย้อมเองอย่างนี้เลยพี่ว่านะเพราะว่าจะเข้า เสริมสวยนี่ก็โอ้โหเงิน ทั้งนั้นเลยนะคะ FC เป็นหมื่นนะถ้าผมอย่างพี่นะเป็นหมื่นไม่อยู่นะคะ FC ก็เป็นอันเสร็จสิ้นข้างหนึ่งค่ะ FC เราก็จะย้ำอีกทีหนึ่ง ย้ำให้มันชุ่มๆนะเพราะว่า มันต้องใส่ให้ชุ่มๆไม่งั้นมันก็ไม่ปิดงอกนะ เพราะว่าหัวงอกนี่มันจะย้อมยากมากเนาะ มันจะติดยากมาก ก็สิ เสร็จแล้วใช่ไหมเสร็จแล้ว เสร็จแล้วเราวันพี่ก็เอาถุงมือออกเลยนะคะพี่ก็เอา ไม่เอาถุงมือใหม่ก็ได้ นี่เอานี้เลย นี่ เช็ดออก เพราะว่าป้องกันไม่ให้มันไหลมาโดนลูกตาเรานะคะ FC แล้วมันก็ดูไม่ดีด้วยนะ เวลาเราจะเอาไว้ประมาณสัก 20 นาทีนะ แต่พี่จะเอาไว้ประมาณสัก 30 นาทีเนาะ เพราะว่าหัวพี่นะมันหงอกเยอะนะ แล้วมันกลัวมันจะติด กลัวมันจะไม่ติดดีนะคะ พี่จะเอาไว้ 30 นาทีค่ะ FC เช็ดออกแล้วค่ะนี่ เช็ดตรงขอบเนี่ย แล้วก็ตรงขอบเนี่ย มันก็ไม่เปื้อนมือนะคะ FC ไม่ได้เปื้อนมือเหมือนน้ำยาสมัยก่อนเนาะ สมัยก่อนบ้านเรานี่จะเปื้อนมือนะ เปื้อนติดคิ้วติดอะไรเนาะ ไปทั่วเลยนะ แต่เดี๋ยวนี้นี่คงจะปรับใหม่แล้วเนาะ เหมือนของฝรั่ง ของฝรั่งไม่มีการติดนะคะทุกคน พอเราล้างออกแล้วก็ออกเลยนะคะ FC นี่ <coughs> โอ้ย กินแรง โอเคค่ะ นี่เราก็มารอครึ่งชั่วโมงค่ะ เดี๋ยวพี่มาล้างออกเนาะ โอเคค่ะ คลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะ FC ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Wanapa Danmark ให้พี่ด้วยนะคะทุกคน ผิดตกประการใดก็พี่ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะ FC ถือว่าทำคอนเทนต์สนุกสนุกเนาะ ถ้าไม่สนุกก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บาย สวัสดีค่ะ